สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ ค่อนข้างสั่นสะเทือนโลกการเงินในปี 1971 นะครับ ที่เรียกกันว่า นิกสันช็อก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เหตุการณ์เดียวนะครับ แต่เป็นเหมือน ชุดมาตรการทางเศรษฐกิจที่ประธานาธิบดีนิกสันประกาศออกมาวันที่ 15 สิงหาคมปีนั้น
ใช่ค่ะ เป็นวันที่เปลี่ยนอะไรไปเยอะเลย
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะชวนกันมาดูว่า เอ๊ะ ทำไมสหรัฐตอนนั้นถึงตัดสินใจแบบนั้น ทั้งๆที่ก็เป็นคนวางระบบการเงินโลกมากับมือแท้ๆ
อืม
แล้วผลกระทบที่ตามมาเนี่ยมันเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจโลกไปขนาดไหน ถึงขั้นที่ว่าระบบ Bretton Woods ที่ใช้กันมานาน หลายสิบปี ต้องจบลงไปเลย
ค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ค่ะ
ก่อนอื่นอาจจะต้องขอปูพื้นนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับระบบ Bretton Woods เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคย
ได้เลยค่ะ
ระบบนี้มันเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ใช่ไหมครับ เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือสร้างเสถียรภาพค่าเงิน
ถูกต้องค่ะ
หลักการง่ายๆก็คือ ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยผูกกับทองคำแบบตายตัวเลย คือ 35 ดอลลาร์ต่อทองคำ1ออนซ์
ค่ะ อันนี้เป็นแกนหลักเลย
แล้วสกุลเงินอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็มาผูกค่าเงินตัวเองไว้กับดอลลาร์อีกทอดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ระบบนี้จริง ๆ ก็ทำงานได้ดีมากนะคะ โดยเฉพาะในช่วงฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังสงครามโลก
ครับ
แต่ว่าพอเข้าสู่ทศวรรษ 1960 ปัญหามันเริ่มค่อยๆ สะสมในสหรัฐเอง ซึ่งก็เป็นเหมือนเชื้อไฟที่รอวันปะทุนะคะ จนนำไปสู่นิกสันช็อคที่ว่านี่แหละค่ะ
มีปัญหาอะไรบ้างครับตอนนั้น
ปัญหาแรกที่ชัดเจนเลยนะคะ คือเรื่องการใช้จ่ายของรัฐบาลสหรัฐเองค่ะ คือใช้เงินเยอะมาก ทั้งจากสงครามเวียดนามที่ยืดเยื้อ แล้วก็ใช้งบประมาณสูง
ครับ สงครามเวียดนามนี่เรื่องใหญ่เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีโครงการพัฒนาสังคมในประเทศ หรือที่เรียกว่า Great Society อีกทำให้งบประมาณเนี่ยขาดดุลอย่างหลักเลยค่ะ
อืม
พอขาดดุลมากๆ รัฐบาลก็ต้องพิมพ์เงินดอลลาร์ออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
ผลที่ตามมาก็คือเงินเฟ้อในประเทศก็เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้น อันนี้ปัญหาภายในก่อนเลยค่ะ
แสดงว่าภาระจากสงครามบวกกับนโยบายในประเทศนี้ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยนะครับ แล้วมีปัญหาอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อีกปัญหาที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือการขาดดุลการชำระเงิน
อ๋อครับ
คือสหรัฐเนี่ยนำเข้าสินค้ามากกว่าส่งออกเยอะมากค่ะ เป็นเวลานานทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยมันไหลออกไปนอกประเทศ ไปกองอยู่ตามธนาคารกลางประเทศต่างๆ เยอะมาก
ครับ
ทีนี้พอประเทศอื่นเขามีดอลลาร์ในมือเยอะๆ เขาก็เริ่ม เอ๊ะ ชักไม่แน่ใจว่าสหรัฐจะมีทองคำพอให้แลกคืนตามสัญญาจริง ๆ หรือเปล่าที่ 35 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ
ความเชื่อมั่นเริ่มสั่นคลอน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะฝรั่งเศสสมัยประธานาธิบดีเดอโกนี่ค่อนข้างกังวลเรื่องนี้มาก แล้วก็เริ่มเอาดอลลาร์มาขอแลกทองคำคืนจริง ๆ จัง ๆ เลย
เอาจริงเลย
ค่ะ ปรากฏการณ์เนี้ยที่เขาเรียกว่า Run on Gold เนี่ยค่ะทำให้ทองคำสำรองของสหรัฐเองก็ลดลงลดลงอย่างน่าตกใจเลยค่ะ
ฟังดูสถานการณ์ตอนนั้นนี่ ตึงเครียดมากนะครับ ทั้งขาดดุลเงินเฟ้อ เงินไหลออก ทองก็ลด
ใช่ค่ะ
และทีนี้ ทำไมสหรัฐเขาไม่ลดค่าเงินดอลลาร์ตัวเองลงล่ะครับ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องส่งออกแพงนำเข้าราคาถูกไปเลย
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือมันเป็นข้อจำกัดสำคัญของระบบ Bretton Woods เลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าดอลลาร์เนี่ยมันเป็นเหมือนสมอหลักของทั้งระบบ การที่สหรัฐจะประกาศลดค่าเงินตัวเองเทียบกับทองคำเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็ทำไม่ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
อ๋อ ต้องให้คนอื่นยอมด้วย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ต้องได้รับความเห็นชอบจากประเทศสมาชิกอื่น ๆ ด้วย กลายเป็นว่าค่าเงินดอลลาร์ที่มันแข็งเกินจริงไปแล้วเนี่ย ก็ลดไม่ได้ แก้ปัญหานี้ไม่ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
โห พอเจอปัญหารุมเร้าขนาดนี้ ขาดดุลงบประมาณ เงินเฟ้อ เงินไหลออก ทองคำก็จะหมด ลดค่าเงินก็ไม่ได้ สุดท้ายทางออกของนิกสันคืออะไรครับ
ค่ะ ในที่สุดนะคะ วันที่ 15 สิงหาคม 1971 นิกสันก็เลยประกาศสิ่งที่เรียกว่า นโยบายเศรษฐกิจใหม่ออกมาเลยค่ะ ออกทีวีประกาศให้โลกรู้
ช็อกกันทั้งโลกเลยไหมครับตอนนั้น
น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะว่าหัวใจสำคัญที่สุดของการประกาศครั้งนั้น คือการยกเลิกการรับแลกเงินดอลลาร์เป็นทองคำค่ะ ที่เรียกว่า suspension of gold convertibility
หมายถึงยังไงครับ ยกเลิกนี่คือ
คือสหรัฐบอกกับธนาคารกลางทั่วโลกว่า ต่อจากนี้ไปนะ ใครมีดอลลาร์อยู่จะเอามาแลกทองคำตาม rate เดิมที่ 35 ดอลลาร์ต่อออนซ์ไม่ได้แล้วนะ
อ้าว
ใช่ค่ะ ว่าง่ายๆ คือตัดความสัมพันธ์ระหว่างดอลลาร์กับทองคำทิ้งไปเลย ซึ่งมันก็คือการทำลายเสาหลักของระบบ Bretton Woods ลงทันทีเลยค่ะ
เหมือนทุบเสาบ้านตัวเองเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เหมือนทุบหม้อข้าวตัวเองเพื่อเอาตัวรอดอะค่ะ ตอนนั้นตลาดการเงินทั่วโลกก็ปั่นป่วนทันทีเลยนะคะ หลายแห่งต้องปิดทำงานชั่วคราวกันเลยทีเดียว
แต่มันไม่ได้มีแค่เรื่องยกเลิกผูกกับทองคำอย่างเดียวใช่ไหมครับ เหมือนจะมีมาตรการอื่นด้วย
ถูกต้องค่ะ นอกจากเรื่องทองคำแล้ว นิกสันยังสั่งตรึงค่าจ้าง แล้วก็ราคาสินค้าทั่วประเทศเป็นเวลา 90 วัน อันนี้เพื่อสกัดเงินเฟ้อในประเทศ
ครับ คุมเงินเฟ้อก่อน
ประเทศคู่ค้าอื่น ๆ ด้วย โดยเฉพาะเยอรมนี ญี่ปุ่นให้ต้องยอมปรับค่าเงินของตัวเองให้แข็งขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์
อ๋อ เพื่อให้สินค้าเขากลับมาขายในสหรัฐได้เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ให้มันเกิดการปรับสมดุลค่าเงินกันใหม่นั่นเองค่ะ
แล้วผลกระทบระยะยาวล่ะครับ หลังจากโลกผ่านช่องช็อกไปแล้ว มันเป็นยังไงต่อครับ
ผลกระทบใหญ่หลวงมากค่ะ อย่างแรกเลยที่ชัดเจนที่สุดคือระบบ Bretton Woods ที่ใช้มาเกือบ 30 ปีก็ล่มสลายลงทันที
จบเลย
ค่ะ ระบบอัตราแลกเปลี่ยนคงที่ที่เคยเป็นเหมือนบรรทัดฐานของโลกการเงินมันไม่มีอีกต่อไปแล้วค่ะ
กลายเป็นว่าเราก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ไม่มีใครเคยเจอมาก่อนเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ โลกก็เลยเข้าสู่ยุคของอัตราแลกเปลี่ยนแบบลอยตัวหรือ floating exchange rates อย่างที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นี่แหละค่ะ
ครับ ที่ค่าเงินมันขึ้นขึ้นลงลงทุกวัน
ใช่ค่ะ คือค่าเงินจะแข็งหรือจะอ่อน ก็ขึ้นอยู่กับกลไกตลาด อุปสงค์อุปทาน ความเชื่อมั่นเป็นหลักเลย แน่นอนว่าช่วงแรก ๆ หลัง นิกสันช็อก เนี่ย ตลาดเงินทั่วโลกก็ผันผวนหนักมากนะคะ เพราะยังไม่มีใครรู้ว่า เอ๊ะ แล้วค่าเงินที่เหมาะสมมันควรจะเป็นเท่าไหร่กันแน่
ครับผม
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะย้อนแย้งนิดหน่อย คือถึงแม้มาตรการส่วนหนึ่งของ นิกสันช็อก เนี่ย ตั้งใจจะแก้ปัญหาเงินเฟ้อใช่ไหมคะ
ครับ ที่ตรึงราคา 90 วัน
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่ตามมาจริง ๆ ในช่วงทศวรรษ 1970 กลับกลายเป็นภาวะที่เรียกว่า stagflation
Stagflation คืออะไรนะครับ
คือเศรษฐกิจเนี่ยเติบโตช้าหรือซบเซา แต่เงินเฟ้อกลับพุ่งสูงค่ะ ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความปวดหัวให้นักเศรษฐศาสตร์มากเลยในยุคนั้นว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้
เศรษฐกิจไม่ดีแต่ของแพง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะคะ การที่ดอลลาร์ไม่ต้องผูกกับทองคำแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดเอง มีอิสระมากขึ้นเยอะเลยค่ะ ในการดำเนินนโยบายการเงิน
อิสระยังไงครับ
ก็คือสามารถปรับขึ้นลงอัตราดอกเบี้ย หรือใช้นโยบายต่างๆ เพื่อจัดการเศรษฐกิจในประเทศได้ โดยไม่ต้องพะวงว่า เอ๊ะ เรามีทองคำสำรองพอหรือเปล่าเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ
อ๋อ ครับ เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้ว นิกสันช็อก นี่ก็คือเป็นการตัดสินใจเชิงนโยบายที่ฉับพลันแล้วก็สำคัญมาก ๆ ในวันที่ 15 สิงหาคม 1971 นะครับ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานของระบบการเงินโลกไปเลยจริง
ใช่ค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์เลย
ๆ จากยุคที่ทองคำเคยเป็นหลักประกันสำคัญ มาสู่โลกที่เราอยู่ทุกวันนี้ ที่ค่าเงินถูกกำหนดโดยกลไกตลาดเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ซึ่งมันก็นำมาสู่ประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะคะว่า การเปลี่ยนแปลงจากระบบที่มันยึดโยงกับสินทรัพย์ที่จับต้องได้ มีจำกัดอย่างทองคำเนี่ย มาสู่ระบบที่ค่าเงินมันถูกขับเคลื่อนด้วยนโยบายด้วยความเชื่อมั่นเป็นหลัก
ครับ
มันส่งผลต่อธรรมชาติของการค้าการลงทุน หรือแม้แต่ความเสี่ยงในระบบเศรษฐกิจโลกสมัยใหม่ของเรายังไงบ้าง
อืม
คือแม้ว่าระบบปัจจุบันมันจะให้ความยืดหยุ่นให้เครื่องมือกับธนาคารกลางมากขึ้นก็จริงนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะเปิดประตูไปสู่ความผันผวนอยู่วิกฤตในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราก็ยังต้องเผชิญ แล้วก็เรียนรู้ที่จะรับมือกันต่อไปเรื่อย ๆ นะคะ
ครับ เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ